ฟอร์มพยัคฆทักษิณเมื่อกี้
ซ้อมดีโชคดีมากค่ะวันนี้ดีใจมากค่ะแม่ภูมิใจมากค่ะ
ฟอร์มน้องสยบเพชรเป็นไงบ้างครับ
ดีมากเลยค่ะเยี่ยม หมัดหนักมาก
ฟอร์มของน้องวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ ดูตื่นเต้นครับยังดูตื่นเต้นอยู่แต่ว่าก็ค่อยๆดีขึ้นครับยก2ยก3
เป็นไงครับหลานเก่ง
เก่งมากเลย